ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมี ขั้นตอนนะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในการใช้กล่อง Android นะครับ TV Box ตัวนี้นะครับ TS6X นะครับ วันนี้ผมจะมาต่อลำโพงบลูทูธให้ดูนะครับ อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธนะครับที่ มีขายกันโดยทั่วไปนะครับ เป็นแบบขนาดเล็กนะครับบางคนก็บอกว่าถ้ามีลำโพงที่มีคุณภาพดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เสียงดีกว่านี้จะใช้ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองต่อกับบลูทูธตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วมาลองฟังเสียงกันนะว่าใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวบลูทูธก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
โอเค อันนี้ก็เป็น เสียงที่เกิดจากการเปิดตัวบลูทูธเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตั้งค่านะครับ ให้พวกเราไปที่เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับสังเกตนะครับเราจะมี ตัวบลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เปิดที่บลูทูธนะครับ แล้วก็ให้เราติ๊กเปิดบลูทูธนะครับ พอคลิกเปิดบลูทูธปุ๊บ
Connected.
นี่ connect เรียบร้อย พอดีผมทดลองไปก่อนหน้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับบลูทูธชื่อ G2 นะครับอันนี้ก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่ามีสถานะแบตเตอรี่อยู่ 100% นะครับ ตอนนี้ connect แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เปิดแอป YouTube ดู ขั้นตอนนะครับ ว่าเสียงจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเปิด YouTube ดูนะครับ โอเค เปิดตัวไหนดี ตัวนี้ดีกว่านะครับยกยอตรงนี้
คุ้มกับ 5 ต่อสุดคุ้ม ถึง 26 กันยายนนี้ คุ้ม 1ลดทันที 130 บาทคุ้ม 2รับเพิ่มคูปองลดทันที
อันนี้เสียง จากตัวลำโพงบลูทูธนะครับ
50 บาท คุ้ม 3 ซื้อสินค้ายูนิลิเวอร์ราคาพิเศษ คุ้ม 4 รับฟรีของแถม คุ้ม 5 สมาชิก
โอเค เนี่ยมันก็ มีเสียงมาจากตัวบลูทูธนะครับ
หันดอยหันโต่งงามขนาดเนาะ
เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการฟัง เสียงนะครับที่มีคุณภาพดีนะครับ
วันนี้เราก็มาบ่อเหมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูบ่อกันครับว่า
ก็สามารถซื้อ ลำโพงบลูทูธแบบนี้นะครับที่มีคุณภาพเสียงที่ดีกว่านี้
จะสวยไหมนะครับแล้วก็จะมีปลาออกคือไหมนะครับ ต้องดูปลาก่อนนะ
มาใช้สำหรับ
ถ้าเกิดว่าปลาคือปลายังก่อน
ดูหนังฟังเพลงโดยเฉพาะได้นะครับโอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับมาลองทดลองใช้นะครับลำโพงบลูทูธ แบบนี้กันนะครับว่า สามารถต่อกับตัวกล่อง Android ตรงนี้ได้ไหมนะครับเพราะว่า เพื่อนๆบางคนนะครับบอกว่า เสียงจาก ต่อจาก HDMI ไปที่ทีวีโดยตรงเนี่ยเสียงมันไม่ค่อยสะใจนะครับอยากจะ ได้ คุณภาพเสียงที่ดีนะครับเราก็นะครับไปซื้อตัวลำโพงนะครับบลูทูธที่มีเสียง คุณภาพดีกว่านี้มีเสียงเบสเสียงแหลมนะครับเอาไว้มาดูหนังโดยเฉพาะนะครับ อันนี้นะครับก็เพื่อนๆสนใจก็ทักมานะครับ ผมไม่ได้ขายลำโพงตัวนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวกล่องAndroid TV Box นะครับรุ่น TX6S ตัวนี้ก็ทักมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับโอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาไว้มาพบกันในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ